สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็อยู่กับพี่อาร์มนะครับ หลังจากที่เราไปตัดชุดมาเรียบร้อยครับ วันนี้เราก็จะมาถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชุดทหารไทยในยุคสงครามโลกครั้งที่สองกันนะครับอ่าขอเชิญพี่อาร์มแนะนำตัวหน่อยครับว่าเป็นใครอะไรยังไงที่ไหนอะไรครับผม
ครับผมก็ผมพันตรีปิยเจตมีเดชนะครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์มก็เป็นแอดมินเพจโคตรทหารนะครับ เป็นเพจให้ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ออนไลน์ด้านทหารไทยด้วยครับผม
ครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาที่พิพิธภัณฑ์โคตรทหารเนี่ยเราสามารถมาได้ที่ไหนครับ
ครับสำหรับพิพิธภัณฑ์โคตรทหารนะครับ ก็ตั้งอยู่ชั้นสามอาคารมีเดชแถวเอ่อนวมินทร์ห้าสิบเอ็ดนะครับ เป็นตึกออฟฟิศของบริษัทรักษาความปลอดภัยแซมนะครับ ใครสนใจที่จะมาเยี่ยมชมก็ติดต่อ inbox มาที่เพจโคตรทหารได้เลยครับ
ครับผมอ่าวันนี้เราก็จะมาสอบถามพี่อาร์มเกี่ยวกับเรื่องชุดทหารไทยในสงครามโลกครั้งที่สองกันนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรหรือมี detail อะไรบ้างก็เริ่มจากเรื่องแรกเลยคือการที่เราจะตัดชุดทหารไทยเนี่ยหรือว่าจะเป็นชุดทหารอื่นๆในประวัติศาสตร์เนี่ยเราควรเริ่มจากอะไรก่อนครับ
สิ่งที่เราต้องเริ่มสิ่งแรกก็คือว่าเราต้องเริ่มก่อนว่าเราจะแต่งยุคไหนนะครับ แต่งยุคไหนจะเป็น World War One World War Two นะครับ ซึ่งแต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็จะมี detail ที่แตกต่างกัน
ครับ
รวมถึงชั้นยศด้วยว่าเราจะแต่งทหารเป็นชั้นยศอะไร นายพล นายพัน นายร้อย
อืม
ประทวน พลทหารก็มี detail ที่แตกต่างกันเช่นกันครับ
อืม ครับอันดับแรกแล้วก็คือต้องศึกษาก่อนระบุก่อนว่าเราจะแต่งยุคไหนอันดับแรกเลย
อืม ใช่ครับ
แล้วเราก็ค่อยเจาะลึกลงไปเรื่อยๆว่าจะเอาชั้นยศไหนเหล่าไหนหรือประเทศอะไรอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เราควรจะ research เยอะๆครับสำหรับวงการนี้ครับผม
อ่า ใช่ครับ
แล้วใน detail ของชุดทหารไทยเนี่ยมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างครับในเรื่องของชุดสนามชุดเอ่อพิธีการอะไรพวกนี้ครับ
อ่า ขั้นต้นก็คือชุดของทหารเนี่ยในยุคนั้นยุคอย่างสมมุติว่าเป็นยุค World War Two นะ มันก็จะแบ่งเป็นสองชุดก็คือชุดที่เป็นทำงานปกติ
ครับ อืมครับ
แล้วก็เป็นชุดที่เป็นเครื่องแบบสนามก็คือเข้าสนามรบนะครับ ซึ่งชุดทั้งสองชุดเนี่ยก็มี detail แตกต่างกัน ชุดที่เป็นของนายทหารระดับนายทหารขึ้นไปร้อยตรีขึ้นไปเนี่ยกับชุดที่เป็นระดับประทวนเนี่ยก็มีความแตกต่างกัน
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ชุดทั้งชุดยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นชุดคอตั้งนะกากีแคมเขียวอันนี้กองทัพทหารบกเนาะกระดุมเจ็ดเม็ดเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นนายทหารเนี่ยก็จะเป็นกระดุมทองเหลือง แต่ถ้าเป็นประทวนเนี่ยก็จะเป็นกระดุมไม้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม
ของนายทหารเนี่ยจะมี Sam Browne belt ก็คือเป็นเข็มขัดที่เป็นหนังเนาะ
อืมพาดไหล่
ได้รับอิทธิพลมาจากอ่าอังกฤษก็จะมีพาดไหลมีเหน็บกับเหน็บเหน็บกระบี่เหน็บปืนอะไรเงี้ย
อ่าครับ ครับ
ของประทวนก็จะไม่มี Sam Browne นะครับ
อืม
รวมถึงเวลาไปสนามรบนะครับไปไปสนามรบเนี่ยก็จะชุดก็คล้ายๆหุ่นตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นสายเก่งนะสายเก่งที่เป็นแบบทำจากผ้าแคนวาสมีกระเป๋าด้านหน้า
ครับ อืมก็คล้ายๆแบบนี้เหมือนกันเพราะอ่า
อ่าคล้ายๆกันหรือแบบเป็นเนี่ยกระเป๋าด้านเนี้ยก็คือเป็น
อันนี้จะเป็นผ้าแคนวาสเลย
อันนี้ของจริงนะครับ ก็จะเป็นผ้าแคนวาสนะครับมีเป้สนามมีเอ่อกระป๋องใส่หน้ากากป้องกันไอพิษมีเอ่อ เอ่อกระติกน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับมี
ครับ
ดาบปลายปืนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีความตรงตรงนั้นไป แต่ว่าช่วงปกติก็คงไม่ได้ใส่กัน
อ่าครับผมก็เรียกได้ว่า
ครับ
ทหารในแต่ละชั้นยศเนี่ยก็จะมี detail ชุดที่แตกต่างกันไปตามการปฏิบัติหน้าที่
ใช่ครับ
ครับผม อ่าในเมื่อเราพูดถึงเนี่ยพูดถึงหุ่นตัวนี้เนี่ย อันนี้คือหุ่นตัวเดียวกันกับที่เป็นอนุสาวรีย์ในภาคใต้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ อันนี้เป็นน่าจะนะผมไม่ชัวร์นะ แต่ผมว่าคิดว่าน่าจะเป็น เอ่อเป็นอนุสาวรีย์จำลอง อนุสาวรีย์วีรไทยที่ค่ายที่นครศรีธรรมราชนะครับก็จะเป็น
ครับ
อ่าทำขึ้นมาเป็นที่ระลึกกรณีที่ญี่ปุ่นเนี่ยยกพลขึ้นบกที่ประเทศไทยในยุคยุคสงครามโลกครั้งที่สองครับ ที่ทหารไทยเราได้เสียสละต่อสู้ครับ
อืม ครับผม นอกจากเราจะพูดถึงเรื่องเครื่องแบบแล้วเนี่ย เนื่องจากในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของท่านผู้นำผู้หนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้คือจอมพลปนั่นเองครับ
อ่าเนี่ยครับจอมพลปพิบูลสงครามครับ
อ่า เมื่อพูดถึงจอมพลปเนี่ยเราก็จะนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของนโยบายมาลานำไทย
อืม
ซึ่งที่เราเห็นตอนนี้เราก็มีหมวกหลายๆประเภทเลย ซึ่งวันนี้เราก็ใส่หมวกกันมาด้วย ก็ให้มันเข้ากับเรื่องของมาลานำไทยด้วยเช่นกันครับ ก็เลยอยากสอบถามว่าเนี่ย หมวกแต่ละแบบเนี่ยมันแตกต่างยังไงมีการใช้งานที่ แตกต่างกันไหมหรือเหมือนกันครับผม
ครับก็หลักๆเนาะก็มีหลายหลายแบบนะครับไอ้ผมไล่เท่าที่มีในที่โชว์ตอนนี้ก็คืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหมวกหม้อตาล
ครับ
นะครับหรือว่าหมวกแก๊ปนะสมัยก่อนเขาเรียกว่าหมวกแก๊ปแต่อันนี้จะเป็นยุคของยุค World War One ก็จะเป็นหน้าหมวกอันเล็กอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปทุมอุณาโลมนะครับ ถ้าเป็น World War Two ก็จะเป็นหน้าหมวกสละชีพเพื่อชาติก็จะคล้ายๆอันนี้
อืมครับ
หมวกที่ผมใส่เนี่ยเขาเรียกว่าหมวกกะโหลก
ครับ
หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Sun Helmet
ครับ
นะครับก็จะเป็นหมวกที่เอ่อ ใช้สำหรับในช่วงปฏิบัติงานปกติเหมือนกันเหมือนหมวกหม้อตาลนะครับเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็นการใช้งานในสนามรบเนี่ยก็จะเป็นหมวกเหล็กและหมวกเหล็กนะครับก็
อ่า
หลักๆก็จะเป็นหมวกเหล็กเอเดรียนในยุคนั้นนะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นหมวกเหล็กเอเดรียนแบบ เอ็ม ยี่สิบ
ครับผม
ก็จะเก่ากว่านี้อันนี้เป็นหมวกเหล็กเอเดรียนแบบ เอ็ม สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะมีหมวกเหล็กแบบ Type เก้าสิบ อันนี้ก็จะหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับอันนี้เอาของญี่ปุ่นมา
ครับ
ครับผม
ก็ตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นช่วงยุคต้นสงคราม หรือว่า
อ่าใช่น่าจะเป็นช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
ส่วนใบนี้ก็จะเป็นช่วงกลางๆปลายๆแล้วใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้จะเป็นช่วงกลางปลายไปถึงสงครามเกาหลีเลยครับ
อืมใช้ยาวนานเพราะมัน
ใช่เป็นต้นต้นสงครามเกาหลีก็ยังใช้ใช้หมวกนี้แล้วค่อยเปลี่ยนเป็น
คาบเกี่ยวกันเนาะช่วงนั้น
เอ็ม วัน ครับผม
ก็อย่างที่เราเห็นได้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยได้รับอิทธิพลจากหลายๆประเทศที่เข้ามาติดต่อทำธุระค้าขายอะไรก็ว่ากันไปว่าเครื่องแบบเราเนี่ยมีความเหมือนความคล้ายกับเครื่องแบบนู้นเครื่องแบบนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นอิทธิพล จากที่เราต้อนรับต่างชาติเข้ามาด้วยเช่นกัน
ด้วยแล้วก็ผู้มีอำนาจในแต่ละยุคสมัยเนี่ยอาจจะได้รับอิทธิพลมาแตกต่างกันนะบางท่านไปเรียนที่อังกฤษ บางท่านไปเรียนฝรั่งเศสบางท่านไปญี่ปุ่นมาเนี่ยเขาก็เอา สิ่งที่เขาเห็นจากประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างพวกนี้ก็มาปรับใช้กับของเรานั่นเอง
อืมครับ ก็เรียกได้ว่า การศึกษาเครื่องแบบทหารเนี่ยทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าค่านิยมในยุคนั้นๆเนี่ยเขานิยมแบบไหนในทั่วโลกเพราะว่าเราจะได้รับ pattern มาคล้ายๆกันตามที่เขาจะมาเผยแพร่เราครับผม นอกจากเรื่องของหมวกยุคมาลานำไทยเนี่ย เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเหรียญตราต่างๆเนี่ยว่ามีความสำคัญยังไง หรือว่ามีความพิเศษแบบไหนบ้างครับ
ครับก็เหรียญตราเนาะก็จะแนะนำเหรียญที่เราเอามาโชว์ในวันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมีไล่จากเหรียญขวามือนะครับ เหรียญด้านขวาเนี่ยนะครับก็เป็นเหรียญปราบกบฏหรือว่าเหรียญพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับก็เป็นเหรียญสมัยสองสี่เจ็ดห้า ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเหรียญกล้าหาญนะครับสำหรับผู้ที่ทำการรบอย่างกล้าหาญในสนามรบ เหรียญทางซ้ายมือของผมเนี่ยเหรียญนี้ก็จะสีแดงๆเนี่ยนะครับก็เป็นเหรียญชัยสมรภูมิสงครามอินโดจีน ก็จะเป็นเหรียญที่มอบให้ทหารที่ผ่านสงครามอินโดจีนนั่นเองนะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็เห็นว่าสีมันจะคล้ายๆกันนะอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญช่วยราชการเขตภายในสงครามอินโดจีน เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่มอบให้พลเรือนที่ช่วยเรื่องการสงครามอินโดจีนนั่นเองนะครับ ตรงกลางด้านบนนี้นั่นก็จะเป็นเหรียญ ชัยสมรภูมิสงครามมหาเอเชียบูรพานะครับ ก็มอบให้ทหารที่ผ่าน สงครามมหาเอเชียบูรพานั่นเอง ส่วนด้านเหรียญด้านนี้ก็เป็นเหรียญช่วยราชการเขตภายในสงครามมหาเอเชียบูรพาก็มอบให้พลเรือนที่ช่วย ราชการสงครามมหาเอเชียบูรพานั่นเองครับ
ครับ ก็เรียกได้ว่านอกจากเหรียญตราเนี่ยจะเป็นเครื่องสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวทหารเองแล้ว ยังเปรียบเสมือนกับของที่ระลึกของสะสม เหมือนเวลาที่เราไปร่วมแคมเปญต่างๆ ในสมรภูมินู้นนี่นั้น เราก็ได้เหรียญของสมรภูมินั้นมาเป็นที่ระลึกว่าเราเคยครั้งหนึ่งผ่านจุดๆนี้มา ก็เป็นความภาคภูมิใจเลยใช่ไหมครับ
ครับก็ถือว่าเป็น ผมว่าเหรียญตราเนี่ยก็เป็นถือเป็นความภาคภูมิใจของทหารนะการที่ทหารผ่านสนามรบมาได้มากเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งน่าภูมิใจโดยมีเหรียญเนี่ยแหละเป็นสิ่งการันตีว่าเขาเคยผ่านสงครามแต่ละสงครามมานั่นเองครับ
ครับ ในเมื่อเราพูดถึงเกียรติประวัติศาสตร์ไปบ้างแล้วนะครับ ก็จะมาส่วนของเรื่องภาพยนตร์บ้างนะครับว่าเนี่ย เครื่องแบบทหารไทยเนี่ยเราสามารถเห็นได้บ่อยเหมือนกันเลยใช่ไหมครับในภาพยนตร์ไทยหลายๆเรื่องเนี่ยครับ
ก็มีหลายๆเรื่องที่ทำในยุคนั้นน่ะก็จะมีเครื่องแบบทหารไทยในยุคนั้นโผล่มาบ้างครับผม
ครับ
ก็หลายๆเรื่องเช่นอ่าเจ็ดประจันบานนะ
อืมครับ
แล้วก็เรื่องเอ่อ
ครูกรรม
คู่กรรมอันเนี้ยก็เห็นอยู่นะครับแล้วก็มีเรื่องขุนพันธ์นะถ้าเป็นตำรวจก็จะเป็นยุคขุนพันธ์นะครับที่
คลาสสิก ครับ ก็คือยุคคาบเกี่ยวกันไล่เลี่ยกันเลย
อ่าใช่ใช่
แค่เปลี่ยนจากบริบทเป็นเครื่องแบบทหารเป็นตำรวจซึ่งมันก็คล้ายๆกันอยู่ดี
ใช่ใช่ผมว่าเป็นเป็นยุคที่คลาสสิกนะแล้วก็มีความสวยงามในยุคสมัยของมันด้วยนะครับ
ครับ ครับผมแล้ว ในเมื่อพูดถึงเครื่องแบบเนี่ยกับภาพยนตร์เนี่ยผมก็เคยเห็นอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องจันดาราครับผมที่จะมีตัวละครเหมือนจะเป็นนายร้อยเนี่ย แต่งเครื่องแบบทหารไทยแต่เขาใส่เครื่องแบบเนี่ยเป็นกระดุมสี่เม็ดซึ่งในยุคหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองปีสองสี่เจ็ดห้า เครื่องแบบไทยเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นกระดุมเจ็ดเม็ดถามว่าเนี่ยจุดจุดนี้มันผิดแปลกหรือว่ามันไม่ตรงกับความเป็นจริงในประวัติศาสตร์มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็อย่างถ้าเป็นเราต้องพูดก่อนว่า ภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะจริงๆแล้วก็คือเราดูด้วยเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก แต่รองลงมาในการ research การหาข้อมูลเพื่อให้ ภาพยนตร์เนี่ยมันจำลองประวัติศาสตร์ได้สมจริงมากที่สุดเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีการศึกษานะครับอย่างถ้าเกิดว่าเราเป็นคนทั่วไปไม่ได้ศึกษามากระดุมห้าเมตรเจ็ดเมตรคิดว่าคงไม่ต่างกันคงไม่มีใครจะไปสังเกตจุดนั้นแต่สำหรับ คนที่ศึกษามาแล้วก็จะรู้ว่ามันแตกต่างกันมันตรงยุคหรือไม่อะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม งั้นก็เรื่องของการทำภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นศิลปะชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์แล้วด้วยยิ่งเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ยเราควรจะทำข้อมูลเยอะๆก็เลยเป็นเรื่องของความสมจริงความน่าเชื่อถือของภาพยนตร์ครับสำหรับใครที่กำลัง อยากจะศึกษาภาพยนตร์ที่พูดถึงประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็สามารถใช้ภาพยนตร์เนี่ยเป็นสื่อในการศึกษาประวัติศาสตร์ได้เช่นกันแต่ก็ต้องเอามานั่งชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน
อืมใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ อ่าอันนี้มีหน้ากากกันแก๊สเนี่ย
ครับ
เป็นเอกลักษณ์ของช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองเลยที่ก็ว่าได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับยุคสงครามโดยเฉพาะยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะก็มันมีเกี่ยวกับอ่าสงคราม ไอพิษนะเพราะเราได้บทเรียนมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับประเทศไทยก็เลยมีการสั่งซื้อ หน้ากากป้องกัน ไอพิษนะครับสมัยนั้นเขาเรียกว่าหน้ากากป้องกันไอพิษก็คือหน้ากากกันแก๊สนี่แหละ
ครับ
นะครับมาจากเยอรมันอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Leader B นะครับ
อืม
เราเอามาใช้ในช่วงช่วงแรกของสงครามแล้วเราก็ให้กรมวิทยาศาสตร์เนี่ยทำของเป็นของเราเอง ในภายหลังนะครับ
ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง culture เป็น iconic ของยุคนั้นเลยว่า ถ้าพูดถึงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย อาจจะเห็นภาพหน้ากากกันแก๊สเป็นหนาหูหลาตา เพราะว่ายุคนั้นเนี่ยก็เป็นยุคที่เราใช้สงครามแก๊สพิษกันยุคแรกๆเลยใช่ไหมครับ
ครับเริ่มจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองก็ยังใช้กันอยู่ครับ
ครับ นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหน้ากากกันแก๊สว่าทำไมมันถึงเป็น iconic ของยุคครับผม งั้นก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ย พี่อาร์มมีช่องทางที่จะฝากการติดต่อสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสนใจในบริษัทไหมครับ
ครับก็ผมก็ขอฝากเพจโคตรทหารนะครับ เอาไว้ด้วยนะครับเป็นเพจ Facebook เพจเนี้ยผมมีความตั้งใจที่จะเผยแพร่ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการทหารของไทยนะครับ แล้วก็เป็น online museum ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ออนไลน์ที่จะให้ทุกคนได้มาให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้มาเห็น ยุทโธปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องแบบเครื่องหมายของทหารในยุคสมัยก่อนเนี่ยว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดในการศึกษาต่อได้
อืม
รวมถึงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะมันก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ ผมตั้งใจทำเป็น home museum
อืม
ก็คือพอเราเขียนเพจเรามีการสะสมของเก่ามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเราจะจะเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังดูนะ ซึ่งบางบางพื้นที่เนี่ยพิพิธภัณฑ์ของของรัฐหรืออะไรเงี้ยไม่มี
อืม
เราก็เก็บไว้จัดเป็นหมวดหมู่เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาทำเป็น home museum ขึ้นมาก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเพจโคตรทหารนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็น passion ที่สุดยอดเลยใช่ไหมครับผม
ครับก็สิ้นเปลืองตังค์พอสมควรนะครับ
<laughs> ครับผมก็เป็น passion ที่ทำประโยชน์ให้กับหลายๆคนด้วยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ต้องการศึกษาครับผมก็อย่างที่เราบอกไปนะครับว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกมาที่พิพิธภัณฑ์ที่นี่เราก็มีเพจโคตรทหารที่จะคอยเสิร์ฟคอนเทนต์สาระต่างๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทั้งเป็นรูปภาพเนื้อหาข่าวบทความอะไรต่างๆที่ทางแอดมินจะนำเสนอให้ทุกท่านครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่อาร์มากครับผม
ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เหมือนกันครับสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ